สวัสดีค่ะ มาพบกับสวนบอนสี En Joy และไม้ด่างนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู ว่านตัวหนึ่งนะคะ ที่มีความสวยงามมากๆนะคะ เป็นใบคล้ายๆหางนกยูงเลยนะคะ ใบสวยงามมากๆนะคะ เป็นใบที่แบบใบยาวแหลมนะคะ นี่มีความคล้ายหางนกยูงมากๆ ใบสวยนะคะ แล้วแต่ก่อนก็นึกว่ามันตายไปแล้วนะคะ พอเกิดมาเนี่ยมันมีหัวอยู่แล้ว มันก็เลยมีดอกสวยงามมากๆนะคะ พอมีดอกแล้วเนี่ยใบมันก็จะตามมานะคะ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยออกมาแบบสวยงาม เลยนะคะ จะเล่าถึงเกี่ยวกับว่านทิพยเนตรนะคะ ว่านทิพยเนตรนะคะ ลักษณะของว่านนะคะ เป็นฟอร์มทั่วไปเหมือนคล้ายๆ พวกเหมือนกระบือนะคะ ใบก็จะเหมือนขมิ้นนะคะ แต่ว่าใบก็จะมีความที่เล็กกว่านะคะ ใบลักษณะก็จะเป็นเขียวเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีใบสีเขียวเข้มนะคะ คล้ายๆมีครีบสีขาวปะสลับร่องใบนะคะ เง่าหัวกลมก็จะคล้ายๆหัวบัวบกนะคะ ติดกันเป็นชั้นๆนะคะ รากออกเป็นจุกๆคล้ายๆกระชายเลยนะคะ หัวและเนื้อเนี่ยนะคะ จะมีสีขาวรสก็จะขมๆนะคะ ประโยชน์ของว่านทิพยเนตรนะคะ ก็จะเป็นว่านยาทางเภสัชกรรมนะคะ มีสรรพคุณเกี่ยวกับการใช้รักษาตานะคะ โดยเฉพาะ ตาต้อตาแดงตาฝ้าเกี่ยวกับ ฝ้าฟางนะคะ แล้วก็ตาอักเสบนะคะ แล้วก็พวกริดสีดวงนะคะ ดวงตาก็จะรักษาได้กับริดสีดวงนะคะ ก็จะ พวกริดสีดวงทุก